เห็นกับตาเลยนะคะเนี่ย หอยทากค่ะ มาขโมยกินใบเคล เดี๋ยวต้องจับ อ๋อ นี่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  เจ้าหัวขโมย นี่ สวัสดีค่ะ เมื่อ เช้ามืดนะคะ ตอนตี 4ฝนตก แบบพายุเข้าฝนตกกระหน่ำเลยนะคะ ตกหนักมากๆเลย ตกหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะโอ้ดีใจกันใหญ่เพราะว่าที่บ้านดิฉันนี่ 6-7 เดือนฝนไม่ตกเลยค่ะ ทีนี้พอฝนไม่ตกเนี่ยก็ทำให้ บ้านเรานะอากาศร้อนแล้วก็แล้งมากเลยชาวนาชาวไร่คนเลี้ยงวัวหาหญ้า ตัดไปให้วัวกินยากมากเลยนะคะ แต่เมื่อเช้ามืดเนี่ย ฝน ตกมากปรากฏว่าต้นหญ้าเนี่ยขึ้นสูงเป็นนิ้วเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะ วันนี้ดิฉันก็เลยไม่ต้องรดน้ำผักนะคะ ก็จะ มาทำความสะอาดตัดแต่งต้นผักเคลแล้วก็ต้นผักชนิดอื่นๆที่อยู่ในแปลงผักของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาตัดแต่งต้นเคลนะคะแล้วก็จะมาลดน้ำไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมเจือจางเพื่อลดเขาลดต้น เคลนะคะ เคลเนี่ย รดน้ำประปาน้ำอะไรก็ได้ที่สะอาด แต่ว่าเคลจะไม่ชอบน้ำฝน ไม่ชอบหน้าฝนเลย ยิ่งถ้าเราเอาเคลเนี่ยนะคะปลูกลงพื้นดินเป็นแปลงถึงเราจะยกสูงเนี่ยนะคะ เคลก็มีโอกาสมากๆที่จะรากเน่าโคนเน่าได้นะคะ ก็นี่คือข้อเสียของการปลูกเคลลงดิน แต่ข้อดีก็คือต้นใหญ่อย่างเงี้ยโตเร็วต้นใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าในกระถางดิฉันก็ชอบปลูกแบบเนี้ยค่ะ ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวมาตัดเคลกันค่ะ เคลต้นนี้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีแขนงขึ้นเต็มเลยนะคะ ที่มีไม่ใช่ว่าปลูกหลายๆต้นรวมกันนะคะ แต่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยอดเขาเนี่ยถูก หนอนเจาะกินนะคะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเขาก็เลยแตกแขนงใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งค่ะ เอาใบที่ ไม่ดีออกนะคะ เอาใบที่แก่ๆแล้วก็อยู่โคนต้นนะคะ ใช้มือก็ได้นะคะ จะใช้มือหรือกรรไกรได้หมดนะคะ โอ้กรอบมากเลย โดนแค่นี้เนี่ยกรอบมากเลยนะคะโดนแค่นี้ใบหักแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เป็น ต้น หญ้าที่มันมาขึ้น ต้องถอนต้นหญ้าต้นอะไรให้ออกให้หมดเลยนะคะ เคลต้นนี้นะคะจะ แตก กอเต็มเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าดิฉันปลูกหลายต้นนะคะปลูกแค่ต้นเดียวอะค่ะดูที่ต้นเนี่ยนะคะ ถ้ามีต้นไม้ก็ออก เนี่ยค่ะ ดูที่ต้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามีแค่ต้นเดียวต้นใหญ่อย่างแบบนี้ ทีนี้ตอนที่ยังเล็กอยู่เนี่ยเขาถูกหนอนเจาะนะคะ หนอนเจาะยอดกินยอด ทีนี้ดิฉันก็ดูแลให้เขา ดี แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาก็แตก กอเต็มเลยนะคะ ก็จะมีสภาพแบบนี้ ไม่ใช่ว่าปลูกหลายต้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าจะต้องให้เขาแตกเพื่อที่จะได้กินใบเยอะๆไม่ใช่นะคะ เขาแตกกอขึ้นเอง แล้วตอนเนี้ย ก็ยอดนี้ก็ถูก หนอนเจาะ เดี๋ยวต้องเอา ไตโคโดมาแล้วก็บิวเวเรียนะคะ มาไอ้นั่นมาลาดรถนะคะ เพื่อให้เขา มีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยยอดโดนกินไปแล้วเนี่ย โดนหนอนเจาะ ก็จะต้องทำให้มันโล่งแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ทีนี้ก็โล่งสะอาดการดูแลรักษาก็ง่าย เนี่ยค่ะ คือ ใบเคลที่แก่ๆแล้วก็เสียไม่สมบูรณ์ที่เราสางจากต้นพวกนี้นะคะ ก็จะเอาไปให้แพะกินค่ะ แพะกินได้ แพะชอบกินนะคะ ก็ มันดูเหมือนจำนวนน้อยต้น แต่ว่ามันเยอะนะคะ ก็เนี่ยค่ะง่ายๆ ก็ให้ทำให้มัน ก็สางให้ต้นสะอาดนะคะไม่มีพวกแมลงอะไรมาหลบอาศัยอยู่ใต้ต้นเคลนะคะ ส่วนยอดที่มัน โดนหนอนตอนนี้โดนหนอนกินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอา บิวเวเรียนะคะ มาฉีดพ่นป้องกัน หนอนเนี่ยไม่งั้นหนอนก็จะเข้ามากิน ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้ก็ เหมือนกันนะคะ ใช้มือหักก็ได้ มันไม่เป็นไรหรอกค่ะต้นไม้ ใช้ทั้งมือทั้งกรรไกรนะคะ ค่ะการดูแลตัดแต่งต้นเคลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่เกี่ยวกับเคลถ้าเพื่อนๆชอบ การปลูกเคลการดูแลรักษาเคลแบบนี้นะคะ กดเป็นกำลังใจกดติดตามหรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะคะ ดิฉันก็จะได้ทราบว่าท่านสนใจเรื่องนี้ก็จะทำให้ ดูบ่อยๆนะคะ แต่ถ้า ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ